พี่วีนาหนูอะทำกิจกรรมกับพี่วีนาตลอดเพราะด้วยความที่หนูอะเลข63พี่วีนา64ตัวพี่วีนาเองจริงๆเขาเป็นคนที่จริงๆเขาเป็นกุลสตรีไทยของจริงที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเลยล่ะใช่แล้วเขาอะจะเตรียมพร้อมกับทุกๆทุกๆเหตุการณ์ตลอดเช่น
อืม
สมมติจะขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่พร้อมมากๆไฟ ไมค์หรืออะไรเงี้ยซึ่งตัวเราอะใหม่มากเราก็จะมองเขาเป็น inspiration เนาะแรงบันดาลใจเราก็จะมองเขาว่าเออเขาใช้ชีวิตยังไงเขาเตรียมตัวยังไงแล้วเราก็ทำตาม
อืม
แบบที่เขาทำอะไรเงี้ยอย่างเราไม่มีไมค์เราก็ไปหาซื้อไมค์เลยสั่งเลยไม่มีไฟเราก็สั่งไฟอะไรเงี้ยก็สั่งอุปกรณ์เตรียมพร้อมดูเขาเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วก็ดูว่าเขาทำยังไงเขาวางตัวยังไงเขาก็ดูเขาเพราะด้วยความที่เราก็เคารพแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็หนึ่งคือหนึ่งคนที่สำเร็จในวงการนางงาม
อืม
แล้วเราก็อยากมองเดินตามคนสำเร็จ
อืม
เราก็มองว่าเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนใส่ใจทุกคนเลยค่ะแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก แต่เขาใส่ใจนะใส่ใจตลอดแล้วก็เขาพยายามจะเตือนกวาตลอดเวลาที่กวา ลืมบ้างหรือว่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาจะคอยเตือนทั้งที่เราคิดว่าเขาน่าจะไม่ใส่ใจแต่เขาก็ใส่ใจนะอะไรเงี้ย
อืมก็คือเอาง่ายๆเหมือนเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งของเราได้เลยไหมคะในการประกวดนางงาม
เป็นไอดอลของกวาได้คนหนึ่งเลยแหละเพราะว่า นอกจากเขาจะวางตัวดีแล้วเขายังมีความพยายามและอดทนเพราะเขาอยู่ในวงการนางงามมา8ปีอะซึ่ง 8ปีหนูมองว่าสำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะถอดใจไปละไปทำอย่างอื่นแล้วเพราะอย่างตัวเราแข่งมา3เวทีหนูยังยึดเหมือนตั้งเป้ากับตัวเองเลยว่าถ้าเกิดหนูไม่ได้มงสระแก้วหนูก็จะไม่ประกวดต่อแล้วเพราะหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม อืม
คือ เราอยู่ใน วงการนี้มาเกือบปีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าเราสำเร็จอะไรอะไรเงี้ยเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
หนูยังมีความคิดแบบนั้นเลย
อืม
แต่ตัวเขาก็มุ่งมั่นจริงๆที่อยากที่จะ
ตั้งใจแบบ
ตั้งใจสุดๆอะไรเงี้ยคือก็ต้องยกให้เขาจริงๆค่ะในเรื่องเนี้ย
อืม ค่ะ
ก็รู้สึก เหมือนเราเจอดาราค่ะฟีลอย่างนั้นเลยอะ
อืม
ใช่จะมีความตัวเล็กนิดนึงแล้วก็เกรงใจ
อืม
ใช่เขาสวยนะสูงสูงสวยมากๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าถามว่าแบบ มีความกดดันในการประกวดไหมไม่ค่ะ
อืม
ไม่เลยเพราะว่าก็เหมือนโฟกัสตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ประมาณนี้